ผมเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ ทีนี้ ไปรักษาโรงพยาบาลอ่ะ 2 เดือนไม่มีอะไรดีขึ้น มียาเหมือนเดิม หมอบอกว่าถ้า 6 เดือนจะต้องผ่าตัด ผมก็เลยไม่อยากจะผ่าตัด ก็หาวิธีอื่นจนกระทั่งเพื่อนๆพาไปช่วยการบีบอะไรเนี่ย แล้วก็เดินได้ เดินได้ แต่พอเดินแล้วมันเจ็บ พอเดินแล้วมันเจ็บตรงนี้แหละครับ ไม่รู้จะหาใครได้ ก็บังเอิญว่าเขามาชวนสมัครคามอน ผมไม่รู้จักคามอน ไม่รู้จักสินค้าคามอน แต่ว่าสมัคร แต่ก็สั่งซื้ออิมโม เอนไซม์ บาชิโอ มาเพียบเลย แล้วก็กินไปทุกวันทุกวัน ก่อนนอน 2 เม็ด เช้า 2 เม็ด ปรากฏว่าใน 1 สัปดาห์ ผมก็สามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่เจ็บ เดินไม่เจ็บ รอบหมู่บ้าน พอ 2 สัปดาห์ ผมก็สามารถที่จะเดิน 3 กิโล 4 กิโลได้โดยไม่เจ็บ และจนถึงวันนี้ ผมก็ยังกินอิมโมอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 10 กล่องแล้ว ก็ไม่มีอาการอะไรที่เจ็บปวดอีกเลย ถือว่าการเจ็บปวดจากกระดูกทับเส้นของผมที่นอนติดเตียง น่าจะหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว แต่ผมก็ยังกินตลอดนะครับ มั่นใจได้เลยว่าอิมโมนี่จะช่วยลดเกี่ยวกับการเจ็บปวด หรือว่าเกี่ยวกับเส้นให้เดินได้ดีได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นอนะคะ ขอหัวใจรัวๆ ให้กับอาจารย์นอ และทุกท่านที่เข้ามาแบ่งปันในเช้านี้นะคะ